แต่ว่า อ้าว ต้องขออภัยด้วยหม่อมฉันมาช้าเพราะว่ารถติดที่รังสิตพะยะค่ะ
รถติดซะด้วย
แต่ว่าคบกันหมดแล้ว
แล้วเจ้าเป็นใครเนี่ยทำไม มีหอยติดอยู่ที่
มี
ข้าพเจ้ามีนามว่า
ลูกหอยติดที่หน้า
หอยกาบพะยะค่ะ หอยกาบ
ชื่อว่าหอยกาบแล้วเจ้ามาที่นี่ทำไม
ข้าอยากจะมาเจอรักแท้ก็จะมาตามหาองค์หญิงสักองค์พะยะค่ะ
อยากจะมาเลือกคู่กับเขาด้วย
ใช่แต่ว่า ไปหมดแล้ว
พระองค์
เดี๋ยว
เราผู้ชายเราเป็นผู้ชายเราเป็นราชบุตร
ไม่ได้เลยตัวนี้
พระองค์แต่ว่าเจ้าชายที่รูปร่างหน้าตาก็ไม่ได้สวยงามไม่ได้หล่อเหลาแถมมี
ได้อัปลักษณ์ด้วย
อัปลักษณ์มีลายเต็มไปหมดเลยจะเหมาะสมกับราชธิดาของพระองค์หรือพระเจ้าค่ะ
ใช่
จะว่าไปแล้วราชธิดาองค์เล็กของเราก็ยังไม่ออกมาเลือกคู่ ฉันก็จะลองให้เจ้าลองเสี่ยงบุญเสี่ยงกรรมดู แต่ข้าเชื่อว่าลูกของข้าไม่เลือกเจ้าแน่เพราะว่าเจ้าเป็นคนไม่สมประกอบหรือสมบูรณ์เหมือนคนอื่นเขา
หน้าตาอัปลักษณ์
จะลองให้เลือกดูก็แล้วกันลูกสาวคนเล็กชาลอตลูก
ราชธิดาองค์เล็กของพระองค์ เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นเหรอพระเจ้าค่ะ
ให้
ไหว้เสด็จพ่อก่อนก็ได้ไหม
เจริญสุขนะลูกสาว
อ๋อหนูพูดได้หนูมีไหม สวัสดี
ประทับตรงนี้เลยพระเจ้าค่ะ
อ๋อ
สวัสดีลูก
สวัสดีเสด็จพ่อเพคะ ข้ามีฉัน
เหมือนลูกฉันจะง่วง
ของฉัน
หม่อมฉันมีนามองค์หญิงเล็กเพคะ
หญิงเล็ก
พอดีเล่นอันนี้อยู่ข้างหลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ของเล่น อันนี้พวงมาลัยเลือกคู่พระเจ้าค่ะ
ได้ยินเสียงไหมคะ
เราก็เล่นเป็นเด็กเลยเนาะ สนุกใหญ่ตอนนี้เอา
ดูที่เล่น
นี่พวงมาลัยเลือกคู่
เนี่ยมีอีกหนึ่งพระองค์พระเจ้าค่ะยังไม่ได้เลือก
เจ้าชาย
ไม่มีตัวเลือกแล้วหรอ
ยังมีเจ้าชายต่างเมืองอีกคนนึงเขาจะมาขอโชว์ความสามารถเพื่อจะเลือกคู่เผื่อเจ้าถูกใจ
อันนี้
ใช่
ทำไม
หน้าลูกเหมือนไม่ค่อยสบายใจ
ชุดม่วงมันเลือกยากเอาชุดชมพูก็ได้วะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ผู้ชายด้วยกัน
อ๋อไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เรานี่ก็เบรกเบรก
ไม่ได้ จ้องนานแล้วด้วย
ในเรื่องมันไม่ได้
โอ้โหเห็นพ่อนี่ปวดหัวเหลือเกินเหมือนจับปูใส่กระด้ง
งั้นให้เขาโชว์ความสามารถเลยเพคะ
อ่ะเจ้า
ข้าต้องไปกินนมนอนแล้วเพคะ
ง่วงแล้วสิ
ลูกของข้ายังไม่หย่านม
ถ้าพูดถึงเรื่องความสามารถข้าพเจ้าก็พอมีอยู่บ้างไหมอะค่ะ
เชิญโชว์เลย
เชิญโชว์เลยแม่หอย
สาธุ
ไม่ใช่แม่หอย
พ่อหอยพ่อหอย
สาธุพระอินทร์ช่วยด้วยเถิด
เพราะมากเพคะ
ยัง
จะกล่าวถึงองค์สี่ กษัตริย์ตราออกจากพาราเขาเดิน ดอง พระเวสสันดรสุริยวงศ์เท้าเธออุ้มองค์ พ่อชาลีชมนางมันสีแม่กันละกันละยาองค์แก้วกันละ โคมารีออกตามสาเด็จ ภาษามีเดินจรเลียง มาในไพร ที่พาก่อน ก่อนอำว่าเย็นเย็นเย็นตะเย็นเย็นเย็นระยะ ลงไรไร ชะนีน้อยน้อยน้ำมันก่อยกิ่งไม้รำรำพิไล อยู่บนยอดยางบางมวนนะพระไทยก็ให้ละทางคิดถึงละถึงสุรางที่เคยเลี้ยงสอนเอ่ยเจ้าเจ้า หัวแววเสียงสนองเสียง ชะนีวอนเรียกหัววอยวอยสำออยอ้อ
ยังห่วงเล่นของเล่นอยู่เลย
เจ้าเร่ร่อนเอ้ยว่ารำพิไล ลองเรียกหัววอยว่าผัววอยทำไมนึกไม่หอยให้เมียชื่นใจ หัวเราลิงข้างนึกเงงเงงนึกนึกเงงนึกเงงเอาบ้างลิงลมนะบ้างก็ลอยกิ่งกลมตามลมพระพลายมาจับตะกอง นึกเงงนึกเงงนึกเงง เฮอว่าเงงเฮอนึกเงง
อ๋อเอาแล้วสิ
หลงเสียงซะแล้ว
เสียงดีอะ
มั่นใจนะว่าคนเล็กอะ
หญิงเล็กหญิงเล็ก
เล็กจริงเล็กจริง
พอจะชอบข้าบ้างหรือยังองค์หญิง เอาคิดไปก่อนแล้วกันไป
ใจเย็นดิเดี๋ยวโอ้โห เด็กเพชรนี่เห่าจังวะ
ข้าว่าข้ารักเจ้าเต็มหัวใจเลยแหละ
เอ้า แหล่สิกษัตริย์เดินดงเมื่อกี้โอ้โหพระอินทร์ของแรงจริงโว้ย
ข้าชอบเจ้าที่จิตใจไม่ใช่ภายนอก เหมือนท่องบทเลย
เพราะฉะนั้นเจ้าต้องไปบอกพ่อเจ้า ว่าท่านเลือกข้าแล้วก็โยนพวงมาลัยมา
ยังไงลูก
ข้าเลือกเจ้า
เอาเฮ้ย ทำไมเขาให้กันง่ายยังอ่ะ
ไม่ต้องไปยุ่งปล่อยเขาเล่นกันสองคนไป
ท่านหอย ไม่ใช่ของเล่น
ตายหาแล้ว
พูดไม่ได้
อ๋อ
พูดคำหยาบข้าไม่ชอบ
โอ้โห
นี่ ทำไมชอบคำหยาบมาตั้งแต่ตอนซ้อมแล้วล่ะ
สรุปแล้วข้าพเจ้า ได้พวงมาลัยจากองค์หญิงแล้วเพคะ
ทั้งสองคน
หญิงเล็ก หญิงเล็กของพ่อหญิงเล็กเลือกเขาหรือ โอ้โห
โอ้เสด็จพ่อทรงเสียใจเลย เพราะหน้าตาอัปลักษณ์อย่างนั้นน่ะ
บูลลี่
ไม่ใช่ในเรื่องจ้า
แหมเราก็จริงจังน่าดูนะ
การเลือกคู่เสร็จครบสมบูรณ์ ขอให้เจ้าหญิงและเจ้าชายเข้าพักได้ตามสมควร แต่พ่อ ขอเจรจากับเจ้า และก็ลูกหญิงของข้าเพียงลำพังจะได้ไหม ที่เหลือเข้าพัก
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
เสด็จเข้าพักเลยพา
Welcome to go home
ศรีภรรยาเข้าพักได้เลย เชิญเสด็จไปยังครับ
สงสัยจะเมื่อยใช่ไหมลูก นั่งตามสบายเลยนะ นี่ลูกหญิงนั่งแบบนั้นไม่ได้ลูก
ไม่มัน
สภาพไม่น่าเป็นคนเล็กเนาะ
ข้าด้วย
ไหวไม่ได้ลูก
มันนอนเยอะไป
เออหญิงเล็กลูก
นอนเยอะไปหรือไงกว่าจะได้ออก
มันแน่น
เออเอาเธอมันลำบากก็นั่งเฉยๆไป
พ่อก็ไม่อาจจะรู้ได้ ว่าเหตุไฉนหญิงเล็กถึงได้มีใจปฏิพัทธ์ รักแม่หนุ่มประหลาดคนนี้ ทั้งนั้นที่หน้าตา ของเจ้านั้นมีรอยตำหนิมาแต่กำเนิด นั่นก็คือ รอยปานรูปหอยที่ปรากฏอยู่บนหน้าเจ้า จะเดินทางไปไหนมาไหนคนอื่นเขาจะติฉินนินทาเป็นที่คอรหาและดูถูกลูกข้าได้ ว่าลูกของข้ามีตาหามีแววไม่ เจ้าชายมากมายที่มีนิสัยดีและรูปร่างหน้าตาครบสมบูรณ์หล่อเหลาแต่เขาไม่เลือก เขามาเลือกเจ้า ข้าก็จนปัญญาที่จะทัดทานห้ามปราม ถ้าฉะนั้นฟังคำพ่อให้ดีหญิงเล็ก รวมถึงเจ้าด้วย เจ้ากาบทองใช่หรือไม่
ใช่ไหมคะ
เขตราชฐานชั้นใน ข้าไม่ขอต้อนรับ ขอให้เจ้าออกไปปลูกตำหนักอยู่ณนอกเขตเมืองไม่เรียกไม่ขาน ไม่วานห้ามขึ้นเฝ้า พ่อไม่อยากให้คนอื่นเขาดูถูกว่าพ่อมีไอ้ลูกเขยที่หน้ามีปานเป็นหอย
ท่านพ่อพูดแรงไปหรือเปล่าเพคะ
พ่อก็เป็นห่วงลูกนะ
ถ้าเปรียบเทียบกันแล้ว จิตใจท่านพ่อนั้น ไม่มีความปราณีเลยเพคะ
พ่อ
กะอีแค่เพราะมีปานหอยที่หน้าเนี่ย มันไม่สามารถทำให้ ข้าหยุดรักเขาได้หรอกเพคะ
ถ้าอย่างนั้น หม่อมฉันจะทำตาม
บัญชา
หม่อมฉันจะทำตามบัญชา
ไปอยู่ณที่นอกเมือง
ฝากลูกไว้ด้วยนะ
ข้าจะดูแลเจ้าเององค์หญิง หม่อมฉันจะดูแลลูกพระองค์ให้เพคะ ขอต้อนรับกลับบ้านองค์หญิง
เอาเลยไหมเจ้าคะ
เดี๋ยว
โอ้ยย้อนวันวานนะพี่คะ
ถึงแม้ว่า
สักครู่เพคะ โปรดเอนกาย ข้าแค่อยากเอนเฉยๆ โอ๊ย
สภาพไม่น่าเป็นคนเล็กเนาะ อะไรอะ ถึงแม้ว่าข้าพเจ้าจะไม่ได้มีเงินมากมาย แต่ข้าพเจ้าก็มีที่ดินทุกสิ่งทุกอย่างลืมบอกไปว่าข้าพเจ้ามีเวทมนต์ เจ้าอยากได้อะไรข้าสามารถเสกให้ได้หมดเจ้าอยากกินปูกินปลากินหอยต่างๆเจ้าข้าสามารถเสกให้ได้หมดเลย
ข้าอยากทานแซลมอน หรือจะเป็นทูน่า ซาชิมิไหมคะ
ทำไมชุดชมพูเมื่อกี้มันไม่ออกมาคนสุดท้ายวะ ข้าก็เสกให้ได้เช่นเดียวกันองค์หญิง ถ้าอยากกินอะไรถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีเงินทองมากมายแต่ว่าเราอยู่ที่นี่เราจะไม่ลำบากไปคะองค์หญิง
แต่ปลาเยอะเลยเพคะ
ใช่
ทั้งปลาทั้ง
ข้างล่างไม่น่าจะปลาข้างล่างน่าจะเป็นอึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วอยู่กับหม่อมฉันองค์หญิงจะไม่ลำบากไหมคะ
โอ้เพกหยับ กัดเอวได้ไหมคะมัน
เล่นเนื้อเล่นตัวซะอีก มันก็มืดแล้วอะเนาะ
เออ
มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงนะ
นานแล้วนะ
ฮะ
เจ้าฟังให้จบ นานแล้วนะที่ข้าไม่ได้อยู่กับชายสองต่อสอง
เธอมีมนต์ใดถึงมัดใจ ของพี่ ยืนงงทันทีดังทุกทีเข้าสิงกาย เหลือเกินวันใดที่ไม่ได้เห็นฉันทำอะไรไม่เป็นเพราะใจมันเฝ้า แต่รอ เกิดเป็นรักครั้งแรกเจอ เธอจะรู้ตัวไหม ละนอ ก็ ไฟรักจนเต็มอุรา ดังมนต์คาถา ให้หลง รักจนงม งาย
อีกทางหนึ่ง
โอ้โหนี่
พระราชา ได้ไหว้วานให้ทหารมาแอบดูความเป็นอยู่
ตายแล้วอยู่ดีมีสุข กับข้าวกับปลาอาหารเต็มบ้านไปหมด ดูก็มีความสุขมากมายตรงกันข้ามกันในเมืองในเมืองอดอยากปากแห้งข้าวปลาอาหารก็ไม่มีเอาความเรื่องนี้ไปบอกพระองค์ท่านจะดีกว่า
มันอยู่ไม่สุขเลยวะ
ข้าว่าข้าง่วงแล้วข้าอยากเข้ากระท่อม
เมื่อกี้ก็คือหลับอยู่
ฮะ
เมื่อกี้เราเข้าบทหลับแล้ว
ยังเขากระซิบมาว่าชาล็อตชวนเข้ากระท่อม เข้ากระท่อมกันไหมคะ
ถ้าเจ้าอยากได้กระท่อมข้าก็เสกให้ได้ ไป
ไหน
เดี๋ยวจะพาเข้ากระท่อม ขออย่างเดียวอย่าเสียงดังพอ
โอ๊ยท่านพี่ โอ๊ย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 